Factorium Jorpor Plus ระบบจัดการผู้รับเหมาออนไลน์สามารถทำอะไรได้บ้าง สามารถเปิดใบ workpermit ได้ครอบคลุมทุกประเภทงานผ่านระบบออนไลน์ค่ะ และยังสามารถแจกแจงงานได้ครบทุกการใช้งาน และยังสามารถอนุมัติใบ workpermit ได้ผ่านออนไลน์ทั้งในแอปพลิเคชัน และก็เว็บไซต์ โดยที่ไม่ต้องใช้กระดาษ สามารถจัดการใบอนุมัติผู้รับเหมาก่อนเข้าทำงาน แล้วก็ยังสามารถออกบัตรให้ผู้รับเหมาที่ผ่านการอบรมได้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ยังต่ออายุบัตรให้กับผู้รับเหมาได้อีกด้วยนะคะ และก็ยังสามารถตรวจสอบการเข้าออกของผู้รับเหมานะคะ ผ่านระบบสแกนค่ะ เพื่อ save ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ และยังสามารถประเมินผู้รับเหมานะคะ ผ่านแอปพลิเคชันได้ 3 ครั้งต่อ 1 วันเลยค่ะ ทั้งก่อนเริ่มระหว่างทำงาน แล้วก็หลังทำงานค่ะ FACTORIUM JORPOR Plus ครอบคลุมเรื่องการจัดการงานผู้รับเหมา ลดการใช้ทรัพยากร ลดเวลา เพิ่มความปลอดภัย สนใจค่ะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook Factorium หรือเว็บไซต์ www.factorium.tech/jopor+ หรือโทรที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ